หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน เนินฉลามเนินเลือด ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัสส์ ตอนที่ 11 จ่าดาวเหนือส่ายหัวในเชิงปฏิเสธคำตอบโดยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม มึงรู้อย่างเดียวเลยทำอะไรเท่านั้นแหละส่วนที่ว่าที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่อันนี้ไม่มีรายละเอียดจริงๆว่ะทำไมเหรอวะมึงว่ากูโกหกหรือไงเปียกเปล่าโหพี่ผมไม่พูดกับพี่แล้วไอ้เปียกร้องลั่นแล้วลุกถอยไปข้างหลังไอ้ชาติกระทั่งถูกไอ้ชาติถีบออกมาเพราะไปเหยียบเท้ามันเข้าไอ้เปียกไม่ทันระวังตัวจึงต้องล้มลงนั่งก้นจ้ำเบ้ากับพื้นพลันเสียงหัวเราะก็ดังจนลั่นห้อง ไอ้เปียกตีหน้าจุกเสียดภายในเพราะลงแรงไปหน่อยแล้วค่อยๆถอยไปทางไอ้มนแทนแต่ก็อดไม่ได้ที่จะหันมาค้อนคนที่ถีบมันอีกครั้งซึ่งก็เท่ากับเป็นการเร่งเสียงหัวเราะให้ดังขึ้นอีก ญาติมึงเสียหรือไงนบ เวลาเอาใครไม่ได้เลยหันไปเล่นไอ้นบที่นั่งอยู่ข้างๆส่วนไอ้นบก็ไม่ได้ว่าอะไรยังคงตั้งหน้าตั้งตาหัวเราะต่อไปจ่าดาวเหนือก็เลยต้องพลอยหัวเราะไปกับทุกคนด้วยหรือแม้แต่พันตรีมริกันยังหัวเราะเพราะขำในอาการของคนกระทั่งเสียงหัวเราะนั้นเงียบลงหัวหน้าชุดจึงพูดต่อ คืองี้พวกเรา ภารกิจคราวนี้มันไม่มีรายละเอียดอะไรทั้งสิ้นเราต้องไปหาเอาเองในพื้นที่เหมือนเมื่อตอนที่พิสูจน์ทราบที่ตั้งค่ายฝึกของนายพลกองแลที่พงสาลีนั่นแหละแต่คราวนี้เราไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นอยู่แถวๆเวียงจันทร์เชียงขวางนี่แหละหรือถ้าจะให้ไกลกว่านั้นก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์จะเป็นตัวบอกเราเองส่วนที่ว่าจะทำอย่างไรนานเท่าไหร่ทำที่ไหนสถานการณ์อีกนั่นแหละจะเป็นตัวบอกกูไม่รู้ทีนี้เชื่อหรือยังกูไม่ได้โกหกว่าไม่รู้นะเว้ยงานนี้มันเป็นงานพิสูจน์ทราบแล้วก็เข้าดำเนินการในบางส่วนของภารกิจจริงๆทุกคนเงียบกริบเมื่อเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วความจริงการที่ทุกคนเร่งเร้าที่จะรู้รายละเอียดนั้นไม่ใช่ความผิดตรงกันข้ามที่ควรจะสรรเสริญที่ทุกคนอยากจะทำงานและพร้อมที่จะทำงานนั่นเอง เรื่องของเรื่องจึงไม่มีใครที่คิดจะตำหนิใครกระทั่งหัวหน้าชุดต้องพูดต่อไปอีก ภารกิจคราวนี้เราต้องมาช่วยกันออกความคิดว่าเราควรเริ่มกันที่ไหนดีพื้นที่ไหนบ้างที่น่าเพ่งเล็งเป็นกรณีพิเศษจะได้ไม่เสียเวลามากนักงานนี้ถ้าเราพบคนของฝ่ายเราหรือแม้แต่ฝ่ายตรงข้ามค่าตัวของคนพวกนี้มีรางวัลทั้งนั้นและที่สำคัญที่สุดมันจะเป็นกุญแจไขไปสู่ความมืดมิดในเหตุการณ์ที่คนของเราหายไปนอกจากนี้เราจะยังได้รู้อีกว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังเล่นเกมอะไรกับเราอีกด้วยพูดมาถึงตรงนี้ใครว่ากูโกหกบ้างไหม ไม่มีใครตอบคำถามนั้นนอกจากหัวเราะเบาๆในลำคอขณะเดียวกันหลายคนพยายามจะใช้ความคิดที่จะทำเป็นแผนการปฏิบัติออกมาให้ได้ นักล่ารับจ้างทุกคนต่างล้วนมีประสบการณ์ภารกิจแบบนี้และครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้รับอย่างไรก็ตามภารกิจที่พิสูจน์ทราบแบบงมเข็มในมหาสมุทรแบบนี้พวกเขาเคยใช้วิธีเดินเข้าไปค้นหาเอาในภูมิประเทศกันเลยเรียกว่าหลับตาเดินชนก็ว่าได้ดังนั้นจึงไม่ค่อยเป็นที่หวาดหวั่นหรือเกรงกลิ่งแต่อย่างใดไม่ว่าจะยากหรือง่ายไม่ว่าสบายหรือลำบากไม่ว่าเป็นหรือตายนักล่ารับจ้างยังคงยืนยันคำเดิมว่าทำได้เสมอ เมเจอร์ครับเรามีรายงานที่เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการหายไปของคนพวกนี้ที่ทางฐานเขารายงานมาบ้างไหมครับ เรามีรายงานเท่านั้นว่าคนหายไปรู้แต่เพียงตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เท่านั้นเองส่วนรายละเอียดที่ว่าหายที่ไหนหายอย่างไรทางฐานเขาไม่รู้อะไรเลยแล้วยังถามมาทางบก.อีกนะ จ่าดาวเหนือต้องใช้มือลูบคางที่สากไปด้วยเครายังคนใช้ความคิด พี่ แล้วคนที่หายไปน่ะก่อนออกจากฐานมันไม่บอกหรอว่ามันไปไหน ไอ้เล็กออกความเห็นในรูปของคำถามจ่าดาวเหนือเลยต้องแปลแล้วถามพันตรีโรเจอร์ โอเคเรื่องนี้ทางฐานเขารายงานมาเหมือนกันนะแต่เมื่อไปตรวจสอบณปลายทางที่คนเหล่านั้นไปก็ไม่ได้รายละเอียดอะไรเลยบางก็ว่าไปที่นั่นจริงแล้วกลับออกไปแล้วบางก็ว่าไม่พบไม่เห็นไม่ได้ไปที่นั่นมันก็มีเท่านี้แหละพวกเรา ยังไม่มีรายละเอียดอะไรอีกจากคำตอบของพันตรีโรเจอร์นั้น แล้วทุกฐานที่มีคนหายได้จัดชุดออกติดตามค้นหาหรือเปล่าครับจัดสิก็จัดกันทุกฐานนั่นแหละเสร็จแล้วเป็นไงบางฐานก็มีคนหายไปอีกก็ไอชุดติดตามนั่นแหละหายไปทั้งชุดเลยพวกก็เลยไม่กล้าออกติดตามค้นหาอีกฐานที่ชุดติดตามไม่หายแต่เมื่อกลับเข้าฐานก็ไม่ได้รายละเอียดอะไรเลยรวมความแล้วมันก็มืดแปดด้านอย่างที่เรามืดกันนี่แหละ ความจริงแล้วนายทหารยุทธการที่รับผิดชอบงานด้านนี้โดยตรงในการรบย่อมรู้ดีว่าเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเขาต้องให้หน่วยรายงานเรื่องอะไรขึ้นมาบ้างดังนั้นพันตรีทั้งสองจึงรู้รายละเอียดที่หน่วยหรือฐานต่างๆรายงานมาเป็นอย่างดี จ่าดาวเหนือหันมายิ้มกับพรรคพวกเหมือนจะถามความเห็นอะไรบางอย่างกระทั่งไอ้เล็กพูดออกมาบ้าง พี่ ที่ว่าไม่มีร่องรอยนะแม้แต่รอยต่อสู้รอยเลือดรอยระเบิดไม่มีอะไรเลยเหรอพี่ไม่มีรายละเอียดว่ะเขาพูดอยู่คำเดียวว่าไม่มีร่องรอยเท่านั้นแม้แต่อเมริกัน4คนสุดท้ายที่หายไปเนี่ยก็ว่ารถจี๊ปทั้งคันที่ขับไปมันก็หายไปด้วยมันจะหายได้ไงพี่รถทั้งคันผมว่าไอ้พวกลาดตระเวนค้นหาไม่เจอเองแหละผมไม่ค่อยจะเชื่อไอ้พวกนี้เท่าไหร่หรอกพี่ก็เพราะอย่างนั้นนะสิเขาถึงมอบงานนี้ให้เราไงเล่า ในความหมายของไอ้เล็กที่ว่าไม่ค่อยเชื่อพวกลาดตระเวนนั้นหมายความว่าบ่อยครั้งที่ชุดลาดตระเวนรอบฐานที่ทางฐานแต่ละฐานจัดออกมามักไม่ค่อยเดินลาดตระเวนกันนักทั้งที่กำหนดในเส้นทางพื้นที่และหัวข้อข่าวที่ต้องการทราบให้แล้วก็ตามวิธีการของชุดลาดตระเวนก็คือเมื่อออกนอกฐานไปแล้วก็จัดการเลือกจุดที่ซุ่มซ่อนหาที่พักนอนกันเท่านั้นเองเมื่อได้เวลานัดที่ต้องรายงานทางวิทยุก็รายงานไปส่วนพิกัดก็ไม่ยากอะไรที่จะอ่านไปตามแผนที่บก.ควบคุมไม่ได้ออกมาเดินด้วยจะรู้ได้ยังไงว่าชุดลาดตระเวนเดินทางไปถึงพิกัดตามที่รายงานจริงหรือไม่เรื่องของเรื่องก็คือใครๆก็กลัวตายโดยเฉพาะทหารที่ไม่ใช่ทหารลาวต่างก็ถือเพียงว่าที่นี่ไม่ใช่แผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่ของกูมันจะเป็นยังไงก็เรื่องของลาวสิ่งที่ต้องทำก็คือเก็บชีวิตอันน้อยนิดของตนไว้รอเดินทางกลับคืนสู่แผ่นดินของตนจะดีกว่า เวียดกงฉลาดพอที่จะอ่านเกมนี้ออกชุดลาดตระเวนใดที่ซุ่มนอนแล้วลาดตระเวนทางแผนที่ก็จะปล่อยให้นอนลาดตระเวนอยู่อย่างนั้นแต่ชุดไหนที่จริงจังกับการปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติการตอบโต้เรื่องแบบนี้ไม่เห็นต้องอธิบาย จ่าดาวเหนือหันมาทางพันตรีอเมริกันทั้งสองอีกครั้ง เมเจอร์ครับที่กองพัน754ของลาวแดงเนี่ยระวางสายลับไว้บ้างหรือเปล่าครับ รู้สึกจะไม่มีนะนอสตาอันเนี้ยนะเป็นจุดบอดของเราอย่างหนึ่งเหมือนกันทั้งที่เราก็รู้อยู่แล้วทหารหน่วยนี้มีเบื้องหลังเป็นศัตรูกับเราความจริงอ่ะเราไม่น่ามองข้ามไปเลยทำไมเหรอนอสตาคุณจะเริ่มภารกิจที่นั่นเหรอตอนนี้ยังให้คำตอบไม่ได้ครับผมคิดแต่เพียงว่าที่กองพัน754เนี่ยมันน่าสนใจอยู่เหมือนกันลาวแดงมันเป็นคอมมิวนิสต์มันก็ต้องมีเพื่อนเป็นคอมมิวนิสต์แล้วมันอยู่ท่ามกลางวงล้อมของฝ่ายเราได้ยังไงมันบังอาจขนาดนั้นเชียวเหรอครับเรามีประวัติการรบหรือการปฏิบัติการของทหารลาวแดงกองพันนี้บ้างไหมก็ไม่มีอีกนั่นแหละแล้วคนที่ไปเป็นผู้บังคับบัญชาทหารหน่วยนี้เรามีมาตรการในการคัดเลือกหรือเปล่าครับเรื่องนี้ทางสหรัฐเขาไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะปล่อยเป็นหน้าที่ของรัฐบาลลาวอย่างเดียวเลยเราก็รู้อยู่แล้วทหารหน่วยนี้เป็นทหารที่จงรักภักดีและขึ้นตรงต่อเจ้าสุภานุวงศ์เพราะฉะนั้นผมคิดว่ากองกำลังทหารสหรัฐน่าจะหนุนหลังรัฐบาลเข้ามามีบทบาทในการควบคุมบังคับบัญชาทหารหน่วยนี้หน่อยนะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงเท่านั้นจะแก้ไขระดับพวกเราคงทำอะไรไม่ได้หรอกนอสตาผมไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนทำเองครับแต่ผมหมายถึงสิ่งที่ผู้บังคับบัญชาไม่น่าจะมองข้ามไปต่างหากไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงปล่อยให้มาเป็นหอกข้างแคร่อยู่ได้งั้นเราหาเรื่องฟาดมันเลยดีไหม ไอ้เล็กโพ่งคำพูดออกมาด้วยความเหลืออดมันคงไม่ง่ายอย่างที่มึงพูดหรอกวะเล็กเรื่องนี้ผู้ใหญ่คงรู้ดีกว่าเราถ้ายังไงยังไงก็คงสั่งการลงมาแล้วแหละ จ่าดาวเหนือตอบแบบลอยๆเราหันมาสนใจแผนที่อีกครั้งในขณะที่พันตรีคอลินลุกออกไปรับของที่เบิกไปสำหรับงานออกภารกิจคราวนี้ นักล่ารับจ้างหลายคนกุลีกุจอไปช่วยขนแล้วแบกมากองรวมกันที่กลางห้องอุปกรณ์ช่วยรบครั้งนี้ไม่แตกต่างไปจากทุกๆครั้งที่เคยออกปฏิบัติการนอกจากความใหม่กว่าเท่านั้นเองเครื่องมือบางอย่างที่มีอายุใช้งานจำกัดในระยะสั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นของใหม่ชนิดแกะกล่องกันเลยทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการกะระยะเวลาในการใช้งานของคนใช้นั่นเอง เหนือสิ่งอื่นใดก็คือความแน่นอนของอุปกรณ์กลไกต่างๆจะต้องไม่มีคำว่าพลาดหรือติดขัดเป็นอันขาดเพราะภายใต้สถานการณ์ที่ล่อแหลมนั้นความไม่พร้อมเพียงเสี้ยววินาทีอาจกลายเป็นความล้มเหลวของภารกิจได้ จ่าดาวเหนือที่ต้องรับผิดชอบต่อความสำเร็จในภารกิจนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลูกน้องในการตรวจสภาพสิ่งอุปกรณ์เหล่านั้นเขาเองยังเคร่งเครียดอยู่กับแผนที่นั้นต่อไปโดยมีพันตรีโรเจอร์อยู่ไกลๆพร้อมที่จะให้คำตอบที่สงสัย ไม่มีรายละเอียดจากหน่วยทหารในพื้นที่ไม่มีข่าวสารจากสายลับไม่มีข่าวสารจากบก.ถ้างั้นสงสัยเราต้องออกไปหาข่าวเองแล้วล่ะเมเจอร์ก็คงเป็นวิธีเดียวที่จะทำได้มั้งนอสตา จ่าดาวเหนือผละออกมาจากแผนที่อีกครั้งเดินไปที่หน้าต่างทอดสายตายาวออกไปเห็นฮอสองลำกำลังเร่งเครื่องเตรียมที่จะเหินขึ้นฟ้าพลันความคิดหนึ่งก็เกิดขึ้นจึงหันมาถามพันตรีโรเจอร์ เมเจอร์ ตอนนี้เราพอรู้ไหมมีชุดปฏิบัติการค้นหาของฝ่ายเราที่ออกปฏิบัติการบ้างมีกี่ชุด ตอนนี้นะเท่าที่มีก็มีอยู่3ชุดจาก3หน่วยซึ่งทางบก.กองกำลังสั่งการไปเองแล้วเราพอตรวจสอบได้ไหมว่าตอนนี้ชุดปฏิบัติการพวกนี้อยู่ที่ไหนบ้างได้เดี๋ยวผมโทรไปถามที่ศูนย์ข่าวก็ได้ไม่เป็นไรครับเรื่องนี้ยังมีเวลา ปากที่ตอบไปว่ายังมีเวลานั้นที่จริงแล้วเพราะตนเองยังคิดหาหนทางปฏิบัติในเรื่องนี้ไม่ได้ต่างหากทั้งที่เมื่อเข้าสู่พื้นที่จริงๆแล้วจำเป็นอย่างมากที่ต้องรู้ที่ตั้งของฝ่ายเดียวกันเพราะบางโอกาสจะต้องมีการประสานกันบ้างหรือเพื่อกรณีอื่นใดก็ตาม นอสตาตัดสินใจหรือยังส่งลงที่ไหนยังเลยครับเมเจอร์ผมยอมรับนะว่าคราวนี้ผมคิดอะไรไม่ออกจริงๆมืดไปหมดเลยและยังไม่รู้ด้วยว่าต้องทำอะไรบ้างในพื้นที่คงไม่มีปัญหามั้งนอสตาผมว่าบางทีสถานการณ์นั่นแหละจะเป็นตัวบอกให้เรารู้เองแล้วเราก็ว่าไปตามเพลงไม่เห็นเป็นไรเลยผมก็ว่างั้นแหละครับเมเจอร์เพราะไม่มีทางเลือกอื่นอยู่แล้วนี่หรือว่าไงยุทธผมก็ว่าอย่างเมเจอร์ว่านั่นแหละพี่ทำอะไรไม่ได้ก็หลับตาชนกันเอาเลยตายเป็นตายสิพี่ไม่เห็นจะยากเลยจ่าดาวเหนือหัวเราะในคำตอบแบบมุทะลุของจ่าที่เป็นเพื่อนรุ่นน้องใจตนนั้นคิดอยู่ว่าจะใช้วิธีนี้เป็นวิธีสุดท้ายเมื่อไม่มีทางออกจริงๆแต่สัญชาตญาณของคนที่เป็นหัวหน้าทีมจะมุทะลุแบบนั้นไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องปฏิบัติและเป็นไปอย่างมีแบบมีแผนมีขั้นตอนดังนั้นจ่าดาวเหนือจึงยังไม่ตอบคำถามของพันตรีโรเจอร์ที่ว่าจะส่งลงณจุดไหนของพื้นที่